วิธีการสั่งซื้อสินค้าแบบโฮล เมื่อบริษัทเติมเงินเข้าสู่ระบบให้สมาชิกแล้ว ให้มาเลือกสั่งซื้อสินค้า เลือกสินค้าที่ต้องการ กดสั่งซื้อ เลือกจำนวนสินค้า กดสั่งซื้อ เลือกประเภทการสั่งซื้อ เลือกซื้อโฮ ประเภทการรับสินค้าให้ตรวจสอบที่อยู่รับสินค้าให้ถูกต้อง สามารถเลือกที่อยู่ในระบบหรือที่อยู่กำหนดเองได้เลยค่ะ ตรวจสอบการสั่งซื้อสินค้าให้ถูกต้อง แล้วกดยืนยันสั่งซื้อ กดตกลง หลังจากทำรายการซื้อโฮเรียบร้อยแล้ว จะมีเมนูเพิ่มขึ้นมา สาม เมนู เมนูแจงสินค้า สต็อกสินค้า และประวัติการแจง สต็อกสินค้าจะแสดงรายการสินค้าคงเหลือที่เราได้ซื้อโฮเอาไว้ค่ะ การแจงสินค้า เลือกเมนูแจงสินค้า ใส่รหัสสมาชิกของคนที่เราจะแจงสินค้าไปให้ หลังจากใส่รหัสสมาชิกแล้วจะมีชื่อนามสกุลแสดงขึ้นมาค่ะ ตรวจสอบดูเพื่อความถูกต้อง เลือกประเภทการแจงที่ต้องการ แจงยอดสมาชิกใหม่สำหรับแจงให้คนที่เป็นสมาชิกใหม่ แจงยอดขายสำหรับแจงยอดลงรหัสคนที่เราแนะนำตรง เพื่อเราจะได้รับคอมมิชชั่นคืน สองร้อย บาท กรณีซื้อบริโภคเองหรือขายเก่ง แจงรักษาสิทธิ์ สามารถแจงรักษาสิทธิ์ให้ตนเองและทีมงานได้ค่ะ จากนั้นเลือกจำนวนสินค้าที่ต้องการแจง ตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้อง กดยืนยันการแจงเป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ